เหตุการณ์ในคลิปนี้เป็นการแสดงทั้งหมด ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด โหน่ากินมาก มีข้าวโพดด้วย
น้องพริมหนูดูอะไรอยู่คะเนี่ย
ดูรายการทำอาหารอยู่ค่ะ
รายการทำอาหารช่องไหนคะเนี่ย
thaipbs kids ค่ะ
ฮะสนุกคุกสนุกคิดนี่แม่ก็ชอบดู thaipbs kids นะช่องเนี้ยชอบมากเลย
ฮะ แค่มูดูรายการของเด็กด้วยเหรอคะ
เอ้ยไม่ใช่เฉพาะรายการเด็กช่องเนี่ยเขามีรายการสำหรับเด็กหลายวัยแล้วก็มีสำหรับพ่อแม่ด้วยก็คือว่า
เหรอคะ
แม่ไปดูบางรายการก็จะเป็นแบบคุณหมอมาให้ความรู้ไงเช่นว่าถ้าลูกดื้อเราจะรับมือยังไง
นัชชา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงพี่สาวโวยนัชชาเกิดเรื่องอีกแล้วแน่เลยเราไปดูกันก่อนเร็ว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 
ไปกันค่ะ
นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นัชชาดูรื้อของเต็มบ้านนัชชาหยุดนัชชาห้ามรื้อดูของเต็มหยุดเลยนัชชา
นัชชาโอ้ตายแล้วทำอะไรเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นัชชา
โหรื้อเต็มบ้านเลย นัชชา
ตายแล้วลงมาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนี่ทำไมทำแบบนี้คะนี่
เต็มบ้านไปหมดเลย
โอ้ ทำไมนัชชาถึงเคลี้ยงของเต็มบ้านแบบนี้นี่เสื้อผ้าของหนูนี่นา
หนูทำตามในคลิป
ในคลิปหนูดูคลิปอะไรเคลี้ยงปาข้าวของอย่างเงี้ยเนี่ยป้าบอกนัชชาตั้งกี่ครั้งแล้วว่าคลิปเนี่ยมันมีทั้งดีไม่ดีให้เลือกดูเฉพาะคลิปที่ดีเท่านั้นเข้าใจไหม
ให้ดูคลิปดีๆเหรอคะป้ากวางใช่
ใช่
ดีคลิปดีๆคลิปดีๆ
โอ้ยนัชชาตะโกนอะไรโวยวายดังลั่นบ้านเลยเนี่ยช่วงนี้นัชชาเป็นอะไรเนี่ยพฤติกรรมแย่มากเลยเนี่ยเลียนแบบรายการในคลิปดูรายการไม่ดีป้ากวางบอกแล้วเนี่ยเราดูดีๆก็ดูแต่รายการอะไรไม่รู้อ่ะน้องพิมพ์ทำอะไรอยู่ลูกหาอะไรอยู่อะลูก ฮะ
หาเสื้อตัวโปรดของหนูอยู่ค่ะแคมูที่มันเป็นเสื้อตัวสีฟ้าๆและมีลายหมาสีขาวๆอะค่ะแคมูน
ตัวไหน สีฟ้าลายเสื้ออะไรแขนสั้นแขนยาวลูก
เป็นเสื้อแขนสั้นค่ะเป็นสีฟ้าๆไหนแคมูนช่วยหาหน่อยค่ะมันไม่มีเลยอะค่ะ
ตัวไหนนะ มันก็ต้องอยู่ในนี้นี่
โหแคมูนตัวเนี้ยตัวโปรดของหนูเลยนะคะแล้วแคมูนก็สั่งมาให้แพงด้วยนะคะ
นี่ไงอันนี้สีน้ำเงินไม่ใช่ฟ้าเลยเหรอ
ไม่ใช่สีฟ้าค่ะสีฟ้าอ่อนๆนะคะ
แม่ก็คุ้นๆนะเดี๋ยวนะ
ที่หนูชอบใส่อะค่ะมันหาย
อ๋อนึกออกละสีฟ้าอ่อนๆแขนสั้น่เสื้อยืดและลายหมาขาว
ใช ใช่ค่ะแคมูน
ไม่มีจริงๆด้วยอ๋อหรือว่าพี่สาวเอาซักแล้วขึ้นไปรีดข้างบนยังไม่เอาลงมาหรือเปล่า
โอเคลองไปหากันค่ะ
เดี๋ยวไปดูซิป่ะ
อุ้ยเชื่อตัวบทของพี่พิมพ์เลยแกล้งพี่พิมพ์ดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวพี่พิมพ์มาเห็นเดี๋ยวต้องคิดเหมือนในคลิปเลย ตัดให้เละเลยฮ่าฮ่า
นัชชาทำอะไรอะ
น้องพิม
นี่ไงคะแคมูนเสื้อที่ตามหา
นัชชาเดี๋ยวนะ นี่เสื้อพี่พิมพ์นี่ทำไมหนูถึงตัดล่ะเอาไกลตัดใหญ่เลยอะ
ตัดเล่น
ตัดเล่นทำไมถึงตัดเล่นล่ะ
หนูแกล้งพี่พิมพ์ไง
แกล้งพี่พิมพ์เนี่ยนะแล้วอยู่ดีๆหนูจะมาแกล้งพี่พิมพ์ทำไม
เหมือนในคลิปเลยที่เขาชอบแกล้งกัน
ฮะ แกล้งคนตามในคลิปเหรออุ้ยตายแล้วนัชชาแล้วช่องไหนเขาแกล้งด้วยการตัดเสื้อเละเทะแบบนี้เนี่ยโหแย่มากเลยอะ
ฮะ
ในช่องด้านล่าง
ช่องด้านล่างเหรอช่องไหนนี่ป้ากวางบอกหนูแล้วใช่ไหม
นัชชา
ว่าดูคลิปให้ดูแต่ช่องดีๆช่องแบบนี้อย่าไปดูเนี่ยแล้วไปเรียนแบบเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะป้ากวาง
ใช่หนูก็รู้นี่คราวที่แล้วป้ากวางก็บอกไปทีนึงแล้วนะว่าให้เลือกดูแต่คลิปดีๆช่องไหนไม่ดีอย่าไปดูดูแต่ช่องที่ดีเท่านั้นนะคะแล้วดูสิเนี่ยช่องเนี้ยดูดิเฮ้อแกล้งสอนแกล้งกันอะไรไม่รู้เนี่ยแล้วดูเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวโปรดพี่พิมพ์
นัชชา นั่นสินัชชา
ป้ากวางซื้อมาตั้งหลายตังค์ทำไมทำแบบนี้กันลูก
ช่องดีๆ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 
จะทำยังไงกันดีคะแกมูเสื้อหนู
เสียดายมากเลยอะแต่
แกมูเอาไปเย็บให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้เย็บมันก็จะปะผุอย่างนี้เลยนะแต่แม่ไม่ทิ้งหรอกแม่เสียดาย
อุ้ย โอ้
แม่จะเอาไปทำผ้าคีริ้วเนี่ย
ไปเย็บ
นัชชาคราวหน้าถ้าทำแบบนี้อีกป้ากวางจะต้องตี10 ทีเลยนะครั้งนี้จะต้องโดนลงโทษด้วยอะไรดีงดกินขนม1 อาทิตย์
หนูกินขนมเลย หนูกินขนมเลย
นัชชาสา
นู่นเล่นขายของอยู่ตรงนั้น
อ๋อสาวันนี้นัชชาก่อเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อวันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ก่อค่ะวันนี้เป็นเด็กดีค่ะ
โอ้ย
สงสัยว่าที่แคมูลสอนเขาไปเนี่ยเขาจะเข้าใจแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิบอกให้ดูรายการดีๆเนาะเออ
ใช่ ฮะ นัชชา
ร้องไห้ทำไมลูก
นัชชาเป็นอะไรอ่ะนัชชาร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไมคะ
นัชชาหนูร้องไห้ทำไม
ว้าย นัชชาเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนัชชาร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไหนดูสิ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อน
นัชชาเป็นอะไรบอกป้ากวางมันโดนอะไรมันโดนอะไรไหนไหนโอ้เป็นอะไรเป็นอะไรโดนอะไรอ่ะเฮ้ย มีดอะสา เฮ้ยนัชชาทำอะไรอะลูกตายแล้วตายแล้วนี่เนี่ยมีเลือดอยู่ด้วยอะ มีดบาดเนี่ยทำแผลก่อนโอ้ยตายแล้วเลือดไหลไม่หยุดเลยนี่เดี๋ยวไปเอาโอ้ยพิมพ์ไปเอาเบตาดีนไปเอากับบัตเตอร์ยาเร็วน้ำเกลือด้วยเร็วๆขอสำลีด้วย โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องหายแล้วหายแล้วลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องอ่ะให้แม่จ๋าโอ้แม่จ๋ามาโอนนัชชาหน่อยเร็ว ฮะแล้วทำไมมีดบาดได้อะลูก ตาย ฮะ หนูดูจากคลิปอะไรเขาหั่นมือตัวเองแบบนี้ลูก โอ้ยเอาอีกแล้วดูรายการอะไรไม่รู้ รายการฝรั่งใช่ไหมที่ชอบทำอะไรแผลงๆอ่ะวันป้ากวางเห็นหนูชอบแอบดูประจำเลยอ่ะแล้วทำไมถึงไปหั่นมือเนี่ยฮะ มันเหมือนปลาแซลมอน มันเหมือนตรงไหนนะชาโถ่เอ้ยลูกพี่พิมพ์ช้ามากนะพี่เอายานานขนาดนี้เนี่ยอ้าวใส่ยาหายแล้วหายแล้วไม่ต้องร้องแล้วนะคะ
นี่แค่บุญขาตกลงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเนี่ย
ก็เมื่อกี้ถามน้องแล้วเขาเลียนแบบในคลิป
หา
แม่ว่าน่าจะเป็นคลิปฝรั่งใช่ที่เขาชอบเล่นแผงๆเล่นเกรียนๆน่ะเขาบอกว่าหั่นเพราะว่ามันเหมือนปลาแซลมอน
อีกแล้ว โอ้โห
แม่เคยเห็นนะบางทีเขาแบบใช้นิ้วปลอมหรือมือปลอมแล้วหั่นไงแล้วเด็กอ่ะไม่รู้
แถมใช้ไส้กรอกแล้วเด็กก็ไม่รู
ใช่เด็กเขาก็ไม่รู้แล้วเนี่ยเขามาหั่นมือตัวเองแล้วเป็นไงจากจ่าเลือดไหลจ้า
้ โอ้นั่นสิ
แล้วไปเอามีดมาจากไหน ฮะมีดใคร
ไปหยิบมาจากไหน
ไปหยิบมาจากไหนคะ ในห้องครัว ไม่ได้เลยเนี่ยขนาดเอาไว้สูงแล้วนะไม่คลนามือหรอกเนี่ยปีนเอาใช่ไหมคะ
นั่นสิ
ไม่ใช่เก้าอี้ปีน
เจอเก้าอี้ปีนเอา
โอ้ยนะชา
ไม่ได้นะนัชชาป้ากวางบอกแล้วไงว่าห้ามดูรายการที่ไม่ดีแบบนี้ดูแต่รายการที่ดีสิรายการไม่ดีก็สอนให้ทำอะไรแบบเนี้ยฮะอันตรายต่อชีวิตนี่โชคดีนะมันแค่บาดไม่มากอะถ้าเกิดลึกแบบไปบาดเลือดไหลมากกว่านี้หรือไม่มีผู้ใหญ่อยู่นะแย่แน่ๆเลย
นั่นสิ
รู้ไหมเชื่อป้ากวางยางดูแต่รายการดีๆนะคะ ค่ะโอ้ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องแล้วหายแล้วหายแล้วพ่วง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 นะ โอ้อ่ะมาโอ้โอ้โอ้
โอ้นะจ๊ะวันหลังหนูอย่าทำนะ
เงียบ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 
โอ้เงียบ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 อ่ะให้แม่จ๋าโอ้ให้แม่จ๋าโอ้อ่ะให้แม่จ๋าโอ้อ่ะ
โอ้นะชาเอาไปแล้วไปให้แม่จ๋าโอ้
ให้แม่จ๋าโอ้ต่อไปดูแต่คลิปดีๆโอเคไหมสัญญาก่อนอ่ะสัญญา
สัญญาเกี่ยวก้อย
สัญญาเอามือนี้แหละสัญญาเบาๆเบาๆ iPhone 13 สีชมพูสวยถูกใจมากเลยนี่โหสีชมพูอ่อนๆนะกำลังน่ารักเลยอะชอบถูกใจมาก
แค่มุดค่ะ เฮ้ย
อะไรคะ
แค่มุดค่ะอย่าบอกนะว่านี่ iPhone 13โห
ใช่สิ
ยได้ไหวแล้วขอดูหน่อยนะคะแค่มุด
เบาๆลูกเบาๆอุ้ยตายแล้วนี่ถือเบาๆเดี๋ยวมันตกแตก
เฮ้ยสวยมากเลยค่ะ แหมแค่มุดอะไรค่ะว่า iPhone 13 เนี่ยมันหน้าจอแข็งแรงตกไม่แตกไม่ใช่เหรอคะอะไร
โอ๊ย ไม่เอาค่ะใครจะลองล่ะคะถึงเขาจะบอกว่ากระจกแข็งแรงแค่ไหนเราก็ต้องห้ามทำกระแทกหรือตกเด็ดขาดค่ะ
หยอกหยอกล้อเล่น ค่ะหุยสวยดีนะคะเนี่ย
นี่โอ้ยนี่สวยไหมสีชมพูนี่
ใช่ค่ะ สวยมากเลยแล้วทำไมไม่ใส่เคสหรอคะเนี่ย
ก็เพิ่งได้มาเนี่ยยังไม่ทันซื้อเคสมาใส่เลยนี่โอ้สีสวยมากเลยว่าแต่ว่าวิ่งพุ่งมาหาแม่ทำไมคะเนี่ย
อ๋อก็พอดีว่าการบ้านนะคะมันมีข้อนึงไม่เข้าใจเลยต้องรีบส่งครูแล้วเย็นนี้ด้วยค่ะ
อ๋อจะให้แม่ช่วยสอน
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยววางดีๆก่อนนี่วางที่แท่นมันอย่างดีจ้า
จ้า เหอะของใหม่
<laughs> อยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ไปไหนดูซิข้อไหน
โห iPhone 13 โอ้ยได้ iPhone 13 แล้ว เขาบอกว่ามันตกไม่แตกนี่นา ลองดูดีกว่า หูแต่แค่นิดเดียวเอง แบบนี้ต้องลองทุบ ต้องใช้ค้อน นี่แน่ อ้าวแตกเลยไม่เห็นแข็งแรงเลย
โอ้ยการบ้านง่ายๆแค่นี้ก็ต้องให้สอบเฮ้ย โทรศัพท์ไปไหนอะเมื่อกี้ก่อนลุกไปไว้ตรงนี้นี่ น้องพิมพ์น้องพิมพ์
ครับแคมูล
โทรศัพท์แม่ไปไหนอะเมื่อกี้จำได้ไหมที่หนูมาบอกให้แม่ไปสอนการบ้านแล้วแม่ก็วางไว้ตรงนี้
จำได้ มันก็แบบว่าอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะอย่างนี้
อ๋อ เราหายไปไหนอะ
แคมูลโทรศัพท์แคมูลหนูจะรู้ได้ไงคะว่าโทรศัพท์แคมูลเอาไปไว้ที่ไหนคะ
น้องพิมพ์ เอาไว้ตรงนี้แหละ
ไม่จริงแคมูลเอาไปลืมไว้ที่ไหน
หรือว่า นัชชา นัชชาอยู่ไหนลูกนัชชาเฮ้ย
อยู่นี่จริงด้วยค่ะแคมูลเดอะ
แตกละเอียดเลยลูก
นัชชา หนูทำอะไรแคมูลมา
เดี๋ยว หนูทำอะไรกับโทรศัพท์ป้ากวางทำไมมันเป็นแบบนี้
หนูทุบ
นัชชาทำแบบนี้ไม่ได้โทรศัพท์ทุบไม่ได้ค่ะ
นัชชาทำไมน้องถึงทำแบบนี้
นี่ทำไมทำแบบนี้บอกสิฮะ
หนูเห็นในคลิป
โอ๊ยนัชชา
เขาแกล้งพ่อแม่
ไม่ได้ค่ะป้ากวางต้องตีหนูนะเพราะว่าหนูทำผิดหนูทำลายข้าวของแบบนี้ไม่ได้เข้าใจไหมคะ โอ๊ย
นัชชาทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย
เนี่ยดูสิเนี่ยแล้วบอกมาเลยดูมาจากคลิป ไม่ไหวแล้วเนี่ยทำยังไงอะ
แคมูลเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยอ่ะ
ป้ากวางบอกนัชชาแล้วใช่ไหมฮะว่าให้ดูแต่รายการดีๆดูอะไรก็ไม่รู้คลิปไร้สาระแล้วดูดิคลิปแกล้งคลิปอะไรเอามาทุบ iPhone อย่างเงี้ยมันทำได้ที่ไหนอะ
รายการดีๆคืออะไรรายการดีๆคืออะไรไง
รายการดีๆคืออะไร น้องพิมพ์ หนูได้สอนน้องไหมอะว่ารายการดีๆคืออะไร
หนูไม่ได้สอนสิคะแคมูลนั่นแหละค่ะต้องสอนน้องใช่ไหมคะว่ารายการดีๆคืออะไร
ไม่เคยเลยลูก
โอ้ มันก็เท่ากับว่าเราได้แต่บอกนัชชาว่าให้ดูรายการดีๆแต่นัชชาก็ไม่เคยรู้เลยว่ารายการดีๆคืออะไรอะค่ะ
จริงด้วยอ่ะนัชชาป้ากวางจะสอนเองว่ารายการดีๆคืออะไรนี่นัชชาป้ากวางจะบอกให้รายการดีๆนะก็คือนี่ให้เข้าไปดูในช่องไทย PBS ค่ะ
หนูไม่มี iPad อย่างนี้
ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้ iPad ของป้ากวางใช่ไหมแต่ปกติหนูชอบดูผ่านมือถือของแม่ใช่ไหมคะ
ใช่
มันก็จะมี YouTube เหมือนกันใช่ไหมน้องพิมพ์เข้า
ใช่
YouTube เลยนี่เสิร์ชเลยค่ะน้องพิมพ์
นี่แล้วก็ ไทย PB
S Kids
Kids
โอเคนี่น้องพิมพ์บางคนนะถ้าเกิดว่าเขาชอบใช้คอมพิวเตอร์ก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้เว็บไซต์
นี่ อ๋อ
thaipbs kids นะคะหรือว่าบ้านไหนชอบดูทีวีก็ดูผ่านช่อง3 thaipbs หรือช่อง4 ALTV ก็ได้แต่นัชชาเนี่ยดูผ่าน
อันนี้ปากกาเหรอ
YouTube นี่ไงนี่ดูเลยดูเลย
นี่
จุด
นี่เห็นไหมรายการในช่อง thaipbs kids น่ะเขาก็มีหลากหลายมากเลยมีรายการที่เหมาะกับเด็กเล็กๆแบบนัชชาเยอะแยะเลยดูสินี่นิทานการ์ตูนหรือว่ารายการที่ให้ความรู้แบบสนุกๆเช่นขบวนการฟันน้ำนมเห็นไหม
เย้ มีอะไรกันเยอะแยะเลย
ใช่นี่เห็นไหมเยอะแยะเลย
งั้นนัชชาเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปกดติดตามในมือถือแม่จ๋าให้นะ
เฮ้ยน้องพิมพ์เราช่องนี้ thaipbs kids อ่ะเขามีรายการสำหรับเด็กโตแบบหนูด้วยนะ
มันมีสอนทำอาหารด้วยนะ
ใช่เนี่ยเห็นไหมสอนทำอาหารแล้วมีอะไรอีกนะที่หนูชอบดู
ใช่ แล้วมีสอนภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาอังกฤษก็มีด้วยนะคะ
หนูจะดูอันนี้จ้า
อันนี้ใช่อันนี้เหมาะสำหรับนัชชาโอเคได้เลยได้เลย
นี่นัชชาจะบอกให้พี่อ่ะชอบดูช่องนี้มากเลยนะถ้าเกิดว่านัชชาดูเนี่ยเราก็จะได้ดูช่องเดียวกัน
เย้ ดีจัง
นี่นัชชาหนูอยากดูอันนี้ใช่ไหมนี่สุนัขแสนรู้
นี่รู้ไหมรู้ไหม
มันชอบปีนป่ายฉุงๆ
อุ้ย ใช
ด้วยนะ
ใช่นี่อุ้ยมันเก่งมากมันลอดท่อได้ด้วยเห็นเปล่า
่หมาเขานี่เขาฝึก
เขาฝึกการคนร้ายให้คนได้ด้วยเหรอ
ได
ใช่มันฉลาดมากเลยเห็นไหม
้
อยากเลี้ยงจัง
อยากเลี้ยงจังเนี่ยเห็นไหมหนูดูก็ได้ความรู้ว่าสุนัขอะเป็นสุนัขตำรวจก็ได้เก่งไหมคะ
เนี่ยเห็นไหม
เก่งค่ะ
อุ้ยหมอบได้ด้วย
น่ารักนุ่มนั่งก็ได้เลย
แค่สั่งหมอบเขาก็นอนลงไปเลย
นั่งก็ได้